สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับคุณเล่าเราขยายทุกวันศุกร์ 17:30 น.กับฟักแฟงวิภาพรวัฒนวิทย์นะคะ 30 นาทีค่ะ ชวนคุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารทางสังคมของภาคพลเมือง สัปดาห์นี้ไม่อยากจะให้พลาดนะคะ เพราะว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าจะถึงวันที่ 1 พฤษภาคมวันแรงงานนะคะ และแน่นอนวันนี้เราคุยกันท่ามกลางกระแสแรงงานสร้างสรรค์กระแสซอฟต์พาวเวอร์วันนี้รายการของเราก็เลยอยากจะขยายเรื่องราวของแรงงานในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ เจาะจงคุยกันถึงแรงงานหมอลำ เพราะว่าช่วงซัมเมอร์นี้คึกคักมากนะคะ ไม่ใช่ปีแรกที่หมอลำคึกคัก แต่ว่าคึกคักมานานและสร้างรายได้จำนวนไม่น้อย เดี๋ยววันนี้ขยายภาพกันค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นอยากชวนเริ่มต้นด้วยการอัปเดตความเคลื่อนไหวที่ภาคพลเมืองปักหมุดรายงานเข้ามานะคะ ลองชมภาพหมุดแรกในช่วงร้อนๆแบบนี้ชวนไปเล่นน้ำกันหน่อยค่ะ หมุดแรกปักหมุดรายงานโดยคุณขวัญชิตโพกระสังนะคะ นักข่าวพลเมืองผู้ก่อตั้งแฟนเพจคนชายแดนค่ะ ปักหมุดภาพนี้จากพื้นที่ตำบลกันตรอมอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ พาเราไปดูบรรยากาศควันหลงสงกรานต์เล่นน้ำคลายร้อนกันที่นั่น ในวันที่อุณหภูมิแตะเกือบ 40 องศาเซลเซียสค่ะ
โดยผู้
ถ่ายแล้ว เราอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำห้วยตาจูตำบลกันทรอม อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาพักผ่อนในช่วงเย็นๆนะครับ ซึ่งวันนี้ขณะนี้ยังอยู่ที่ 38 องศาอยู่เลยนะครับ ก็ยังมีพบเห็นนักท่องเที่ยวในละแวกใกล้เคียงนะครับ มาพักผ่อนอยู่ที่นี่นะครับ แม้ว่าจะร้อนอบอ้าวอย่างมาวันนี้นะครับ ก็จะมีน้ำฝรั่ง แล้วก็มีน้ำอัดลม หลายยี่ห้อด้วยกันนะครับ มา ในช่วง ผ่อนคลายอย่างนี้นะครับ ช่วงเย็นๆก็สำหรับท่านใดที่อยู่ใกล้ ในละแวกนี้สามารถมา พักผ่อนเล่นน้ำได้ที่นี่เหมือนกัน หลานเด็กๆหลานๆที่นี่นะครับ
ยังอยู่อีสานนะคะ อีกพิกัดคึกคักไม่แพ้กันในช่วงหน้าร้อนค่ะ ภาพนี้คุณณทีนินกลัดปักหมุดมาจากที่บ้านห้วยเหนือหมู่ 18 ตำบลตลาดแร้งอำเภอบ้านเข้า จังหวัดชัยภูมินะคะ ในภาพคุณผู้ชมจะได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านในการไปหาปูหาปลามาเป็นอาหารนะคะ เล่นน้ำคลายร้อนด้วย แต่ที่สำคัญปีนี้เขาช่วยกันขุดลอกเอาสิ่งกีดขวางทางน้ำออกจากลำห้วยชีลอง เพื่อเตรียมรับน้ำในช่วงหน้าฝนนี้ค่ะ
ร้อนอย่างนี้พาทุกคนปักหมุดไปดูวิถีชุมชนการขายร้อนที่นี่ครับ ที่บ้านห้วยเหนือหมู่ 18 ตำบลตลาดแล้ง อำเภอบ้านเข้า จังหวัดชัยภูมิ ที่นี่เขามีกิจกรรมดีๆ โดยผู้นำหมู่บ้าน เขาบอกว่าทุกปีที่นี่ชาวบ้านจะมาร่วมกันพัฒนาลำห้วย ชื่อเรียกว่าลำห้วยชีลองครับ ที่ไหลผ่านกลางหมู่บ้าน ระยะทางก็ยาวเกือบ1 กิโลเลยล่ะครับ ลงหาปลากันซะเลย ได้เล่นน้ำคลายร้อน ได้ช่วยกันเก็บสิ่งกีดขวางทางน้ำ ได้ช่วยกันเก็บวัชพืช ทุกสิ่งอย่างก็เพื่อที่จะรอรับน้ำในฤดูน้ำหลาก หากไม่ทำเช่นนี้ น้ำก็จะไหลผ่านไม่สะดวก ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมได้ ซึ่งก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ชาวบ้านพอจะช่วยกันได้ครับ
เห็นน้ำก็พอจะช่วยคลายร้อนได้บ้างนะคะ เล่นน้ำไปแล้วแวะไปต่อที่ลานวัดค่ะ พิกัดนี้ปักหมุดรายงานโดยคุณสุมาลีสุวรรณกรนะคะ รายงานจากวัดชัยศรีบ้านสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ที่นี่เขาเปิดกิจการเป็นการเปิดตัวบริษัทสินไซโมเดลจำกัดวิสาหกิจเพื่อสังคมนะคะ บริษัทนี้ก่อตั้งโดยชุมชนค่ะ เพื่อที่จะต่อยอดมรดกทางวัฒนธรรม เอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยหนุนในการสร้างรายได้ค่ะ ลองชมภาพกันหน่อยค่ะ สงกรานต์คนไปที่นี่กันเยอะนะคะ มีการจัดกิจกรรมสงกรานต์ตามวิถีดั้งเดิม ก่อเจดีย์ทรายสรงน้ำพระ แต่ภายในงานก็มีของใหม่ด้วยค่ะ มีการเปิดตัวสินไซเมตาเวิร์ดนะคะ เพื่อจะให้นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก สามารถเข้าเยี่ยมชมวัดชัยศรีได้ ซึ่งเป็นการชมผ่านโลกเสมือนจริงค่ะ เข้าไปแล้วชมอย่างเดียวไม่พอสามารถเลือกซื้อสินค้าชุมชน ชมหนังเรื่องราวชีวิตของชุมชน ทั้งหมดนี้เป็นการต่อยอดต้นทุนทางวัฒนธรรมแบบร่วมสมัยค่ะ
แล้วต้นทุนทางวัฒนธรรมของเฮาก็มี รูปแต้ม อยู่ข้างสิมค่ะ ต้นทุนวัฒนธรรมอันนี้ก็เลยได้ต่อยอดไปเป็นหมอลำน้อย100 ปี ก็เอาเรื่องสินไส้ไปแสดงค่ะแล้วก็มีหนังประโมไทยหนังตะลุงของมัธยมอีก อันนี้ก็ต่อยอดจาก สินไส้ข้างโบสถ์ค่ะ
ไผละคิดว่าจากภาพเขียนอยู่โบสถ์หลังหนึ่งที่กำลังที่ถือทำลายกำลังที่ถือลบเลื่อนไปกลับมามีชีวิตชีวาขึ้นได้เขาได้รู้จักตัวตนเจ้าของว่าเขามีอย่างดีแน่นี่มีอย่างดีในชุมชนที่เขาสิสามารถ สื่อสารให้พี่น้องได้มาเห็นมารู้จักได้
สินไซท้าวทรงดาบกวยโกด ภูวนาถท้าวสองซ้ำโกงยี
รายได้ก็ตามมาจากต้นทุนทางวัฒนธรรมของเฮาค่ะก็คือ หลังจากดูโบสถ์ดูสิมแล้วก็เฮาก็กินข้าวแล้วเฮาก็สิหลังจากนั้นเฮาก็สิผ่อนคลายด้วยหมอลำน้อย100 ปีแล้วก็ให้นักท่องเที่ยว ทีมศึกษาดูงานเพิ่นได้มีส่วนร่วม ในกิจกรรมนั้นๆค่ะ
แสดงมาล่ำยุนั่นแหละคือเป็นต้นทุนหมายความว่าสร้างเศรษฐกิจก็คือเกิดแล้วได้ผู้มาจังเสียมาโชว์ในงานห้องเสียเพิ่นก็มีงบประมาณที่ว่าส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนหรือว่าดังน้อยที่มาล่ำนี่ก็ถือว่า รายได้ก็แบ่งเล็กน้อยไปก็แต่ผู้ละนิดน้อยเขาก็พอใจนะครับแล้วบ่วางมือบ่แม่นเฉพาะงานนี้รอบแรงรอบนี้อาจจะแสดงอีกหรือนักท่องเที่ยวมาดูๆเพิ่นก็ได้แสดง
หมอลำน้อย100 ปีน่ารักไหมคะคุณผู้ชมค่ะทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะและจริงๆในภาคอีสานยังมีอีกหลากหลายกิจกรรมเลยค่ะเปิดพื้นที่สร้างสรรค์หนึ่งในนั้นเป็นกิจกรรมส่งเสริมเยาวชนนักสร้างสรรค์หน้าใหม่ในภาคอีสานสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชนหรือว่า CEA จับมือกับไทย PBS เนี่ยแหละค่ะจัดค่ายสร้างสรรค์อีสาน Summer Camp 2024 Short Film นะคะจัดขึ้นปีนี้เป็นครั้งแรกค่ะ กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นจะมีน้องๆระดับมัธยมศึกษาจากทั่วภาคอีสานกว่า 40 คนจาก 13 โรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรมนะคะเขาจะมีงานกันระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 เมษายนนี้ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะในงานจะได้ร่วมเรียนรู้กับวิทยากรผู้กำกับหนังมืออาชีพจากหลายค่ายมาสร้างแรงบันดาลใจแบ่งปันประสบการณ์องค์ความรู้ให้กับน้องๆได้กลับไปผลิตหนังสั้นจากนั้นผลงานของน้องๆก็จะถูกเผยแพร่ผ่านทางไทย PBS นี่แหละค่ะแล้วก็ร่วมฉายในงานเทศกาลอีสาน Creative Festival 2024 ระหว่าง 29 มิถุนายนถึง 7 กรกฎาคมนี้นะคะภายใต้คอนเซปต์ที่ว่าอีสานสัมเพียคักขนาดค่ะงานนี้ม่วนแน่นอนค่ะ
พอเห็นโครงการก็คือเห็นจัดอยู่ที่ขอนแก่นค่ะ แล้วก็พอเข้าไปอ่านรายละเอียดเกี่ยวกับหัวข้อที่เป็นหัวข้ออีสานสัมเพียค่ะ ก็เลยรู้สึกมีความสนใจที่จะทำหนังเกี่ยวกับความเป็นอีสานที่เป็นจังหวัดบ้านเกิด เป็นหัวข้อที่สนใจแล้วก็ค่อนข้างอยากทำรู้สึกว่า ถ้าทำหนังเกี่ยวกับ พวกหัวข้ออีสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันสามารถทำได้หลากหลายเรื่อง แล้วก็ มันจะเป็นความบันเทิงอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นประโยชน์ในการ หยิบเรื่องราวของความเป็นอีสานในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้วอะค่ะ ขึ้นมาทำให้มีประโยชน์มากขึ้น แล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์สามารถนำไปต่อยอดได้หลาย ๆ ด้านนะคะ ก็คือรู้สึกว่าอีสานค่อนข้างเด่นในหลาย ๆ ด้านที่สามารถ พัฒนาได้ในอนาคตค่ะ ทั้งเรื่อง ดนตรีหรืออาหารที่ค่อนข้างเด่น
นอกจากภาพของน้องๆ คนทำหนังหน้าใหม่ที่กำลังจะเข้าสู่วงการ ในพื้นที่ภาคอีสานที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มีพี่ๆที่นั่นเรียนร้องเรียนลำในสาขาวิชาดุริยางคศิลป์เอกดนตรีพื้นบ้านนะคะ เขาเรียนกันอย่างเป็นระบบ และคาดหวังว่าจะสร้างโอกาสทางการศึกษาสร้างรายได้ได้เหมือนอาชีพอื่นค่ะ
วินาทีแรกตอนแรกหนูเก้ๆกังๆมากค่ะ รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าเราไม่เคยได้สัมผัสกับการเรียนหมอลำโดยตรง
ตกใจเลยอาจารย์อาจารย์เรามากคือเทศได้วะอันนี้
รู้สึกว่า มันดีขึ้นหลายเดะครับ เพราะว่าแต่กี้รู้สึกว่าเจ้าของรำได้ครับ แต่พอมาเรียนอยู่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ก็รู้สึกว่าเจ้าของรำเป็นครับ
หมอลำจากคำนิยามที่เฮาเคยศึกษามาเคยฟังจากครูบาอาจารย์ มันหมายถึงผู้ชำนาญ ผู้มีความชำนาญในการร้องในการลำนะคะ ในรายวิชาเรียนหลักๆของหลักสูตรพร้อมนะคะก็สิเป็นใน ส่วนหมอลำกลอน ซึ่งหมอลำมันก็สิมีหลายอย่างเนาะค่ะหมอลำกลอนหมอลำหมู่หมอลำอย่างต่างๆ หลายแห่ง แต่ว่าหลักๆของวิไลเฮาก็สิสอนหมอลำกลอน ซึ่งนิสิตก็สิได้เรียน หมอลำทั้งสั้นลำทั้งยาวแล้วก็ลำเตย skill ที่หนึ่งของปีหนึ่งก็สิเป็นลำกลอนไหมค่ะ สาธุเด้อค่ะขอย่อมือน้อมถนอมก่อนว่อนกล่าวมาเด้อคุณเอ๋ยอันนี้คือลำทางสั้นหรือลำกลอน
ตอนแรกความรู้สึกแรกๆเลยครับแบบว่าเฮ็ดบ่ได้แน่นอนแล้วก็ค่อนข้างท้อนะครับ ตอนนั้นคาบแรกที่เขามาเรียนเลยนะครับ เห็นอาจารย์เล่าให้เบิ่งนี่รู้สึกว่า ตายแน่นอน
การสร้างเรื่องบรรยากาศของการอยากเรียนเนี่ยมันมีความสำคัญหลายนะครับ ในการเรียนดนตรีเรานี่สิ่งที่เขาจะสร้างคือเขาต้องสร้าง ลูกศิษย์เขาให้มีความสามารถแล้วก็มีชื่อเสียงให้มันเกิดขึ้นในสังคมเขาได้เพื่อให้ทุกๆคนมองเห็นแล้วปุ๊บเขาอยากเรียนอยากรู้กัน หลายๆคนที่จบไปจากนี่ถ้ายกตัวอย่างคนที่มีชื่อเสียงอย่างเช่นลำเพลินวงศกรนะครับอาจารย์โบรัตนาพรก็เป็นทั้งอาจารย์เป็นทั้งศิลปินนะครับ นักร้องอยู่ค่ายข่าวสารแลนด์นะครับก็จบจากนี่นะครับหมอลำอยู่คณะ วงหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ปัจจุบันอาจจะ2คน นะครับจบจากนี่เป็นหมอลำอยู่ปัจจุบัน รัตนศิลป์อินตาทยราชนะครับผู้หนึ่งนะครับระเบียบวาทศิลป์อาจจะ2คนนะครับศิลปินเราเนี่ยครับที่ผมบอกถึงเนี่ยมันเป็นตัวอย่างให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่า สุดท้ายแล้วปลายหรือผลลัพธ์ของหลักสูตรเนี่ยมันจะได้อย่างจะเป็นอย่างได้ในอนาคตแล้วอันที่สองคือการจัดการความรู้คือเขาต้องรู้เรื่องความรู้ต่างๆที่มันอยู่แหล่งอื่นนอกเหนือที่จากที่เขาบ่ฮู้นะครับเขาต้องจัดการเรื่องนั้นมาให้เขาให้มันได้
ความเป็นอีสานมีหลายอย่างที่สามารถนำไปต่อยอดได้เสน่ห์ที่ว่าดึงดูดแล้วก็สามารถสร้างมูลค่าได้จริงๆนะคะคุณผู้ชม ข้อมูลล่าสุดจากอีสาน Insight and Outlook มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะเขารวบรวมและเปิดเผยข้อมูลศักยภาพ 8 เมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในภาคอีสานนะคะ ระบุว่าจังหวัดที่มีธุรกิจสร้างสรรค์มากเป็นอันดับหนึ่งของภาคอีสานก็คือที่ขอนแก่นค่ะ รองลงมาอุบลราชธานี นครราชสีมา ร้อยเอ็ด อุดรธานีศรีสะเกษสกลนครรวมถึงที่จังหวัดเลยด้วยนะคะ เชื่อไหมคะแต่ละจังหวัดมีธุรกิจมีสินทรัพย์มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นแตกต่างกันออกไป ถ้าเจาะดูเฉพาะในที่จังหวัดขอนแก่นก็มีสินทรัพย์ที่สำคัญก็คือทรัพยากรบุคคลในการพัฒนาเมือง เราเห็นภาพของการพัฒนาเมืองในพื้นที่นะคะ มีเรื่องของผ้ามัดหมี่ มีเรื่องหมอลำด้วย อย่างขอนแก่นเนี่ยมีผู้ประกอบการวงหมอลำ มากกว่า 10 คณะนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือคณะระเบียบวาทศิลป์ค่ะ ในการแสดงแต่ละครั้งสามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่สมาชิกของวงนับร้อยคน สอดคล้องกับข้อมูลงานวิจัยของหมอลำเศรษฐกิจสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเขาระบุรายได้การจ้างงานจากวงหมอลำว่าในช่วงที่ไม่มีโควิด -19 หมอลำสร้างผลผลิตมวลรวมอยู่ที่จำนวน 6,600 กว่าล้าน เกิดการจ้างแรงงานเฉพาะในส่วนการแสดงหมอลำนะคะ 4,800 กว่าคน ล่าสุดผู้บริหารคณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์พ่อเปียนี่แหละค่ะประธานภาคีหมอลำได้รับการแต่งตั้งเป็นหนึ่งในคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านดนตรีของทักก้าเพื่อที่จะผลักดันคุณภาพชีวิตแรงงานสร้างสรรค์อันนี้เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่เราเชื่อว่าถ้าหยิบยกกรณีของหมอลำเข้ามาคุยน่าจะเป็นส่วนที่ทำให้เห็นภาพอนาคตได้ชัดเจนค่ะ
หนึ่งให้มี บ่องเจ้าส่วนมากมันก็เว้ายากเนาะเพราะว่าสมมุติคน มันมีการร้องเรียนกันเรื่องเสียงนี่แหละคือประเพณีของเฮาเนี่ยเขายึดติดความเป็นเล่นสว่าง แต่ทางเจ้าที่ตำรวจ ก็ไม่ได้ให้เขาเลือกให้เขานั่นอยากให้ คือของเอกลักษณ์หรือประเพณีวัฒนธรรมของเรา ให้มันสืบสานไว้เพราะว่าถ้าบ่ได้แจ้งหมอลำเขาก็บ่มีงานเพิ่นก็บ่จ้าง นี่ละเรื่องสวัสดิการคือสวัสดิการเพราะว่าหมอลำมันค่า เขาก็เฮ็ดซอยอยู่แล้วเฮ็ดประกันให้เขาอยู่แล้ว แต่ว่าระยะยาวที่เขาคุยกันน่ะ มันจะไปแบบไหน จังหมอลำจังจีรังจังเขายังมีจุดยืนในชีวิตมันหาพนักงานงานเพราะว่าเราไม่มีจุดยืนให้เขาถ้าเขาอี support เขาไปหลายบท ค่าจ้างเพิ่นก็บ่ขึ้นให้เฮา มันก็สังเกตว่าบั้นปลายชีวิตของคนที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติให้กับวงการศิลปะศิลปิน ก็เลยกับว่าหาเงินรักษากันจัดคอนเสิร์ตช่วยเหลือบริบาลอยู่บ้านเช่า แต่ละตน
เว้ สวัสดีและขอบคุณน้องซันด้วยนะคะ สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวกันก่อนท่านแรกเสียงแคนเมื่อสักครู่หมอแคนหนุ่มของเรานะคะ น้องซันนันทชัยนะคะ ศิลปินวง ซันเดอร์
วงซันเดย์ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อีกหนึ่งท่านนะคะเป็นอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศิริศักดิ์นะคะคณบดีวิทยาลัยปกครองท้องถิ่นม.ขอนแก่นนะคะ
สวัสดีครับ ครับผม
วันนี้ชวนทั้งสองท่านมาคุยกัน เปิดด้วยเสียงแคนของน้องซันเลยต้องถามว่าวันนี้ เราคุยเรื่องซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
ซันเป็นหนึ่งในแรงงานซอฟต์พาวเวอร์ด้วยเป็นหนึ่งในแรงงานสร้างสรรค์
ครับ
ครับ
อยู่ในช่วงความหวังไหม
หวังลึกๆครับหวังลึกๆว่าเส้นทางที่กำลังทำอยู่นี่จะเดินหน้าอย่างมั่นคงและแข็งแรง
ค่ะ
และก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะยกวงการ
อืม
นักสร้างสรรค์ ทุกวิชาชีพนะครับทั้งดนตรีและก็ทั้งศาสตร์อื่นๆมีหลักมีฐานอย่างชัดเจนแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม
อืมค่ะลึกๆนะ
ลึกๆลึกๆครับ
มีหลายอย่างเลยใช่ไหมคะอาจารย์ที่ยังต้องทำกันต่อนอกเหนือจากเจตจำนงของรัฐบาลในการเดินหน้าตั้งทักก้าด้วยอะไรด้วยมีอะไรบ้างที่อาจารย์คิดว่าสำคัญตอนนี้
ครับ ครับ ผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของวงการหมอลำเองนะครับมาไกลมากนะครับมาไกลมากโดยเฉพาะยิ่งในยุคที่ เทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยเข้ามามีบทบาทนะครับแล้วก็หมอลำไปไกลจะบอกเน้นๆเลยว่าไปไกลได้ด้วยตัวเอง
ใช่จากศักยภาพเขาวงเขา
นะ ใช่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 ครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้ายิ่ง ได้รับการสนับสนุน หรือมีพื้นที่จากรัฐบาลในการส่งเสริมชัดเจนเนี่ยหมอลำจะไปได้ไกลมากกว่านี้
อืม อ่า
นะครับในระยะที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปได้เขาพัฒนามีพัฒนาการมาอย่างชัดเจนเนี่ยมันมี DNA ในตัวเขาในการที่เขาสามารถที่จะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าผ่านพ้นกระแสคลื่นที่เชี่ยวกรากในแต่ละยุคแต่ละช่วงโควิดเอ่ยการมาของเทคโนโลยีดิจิตอลเลยหรือการแข่งขันความท้าทายของสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยหมอลำสามารถที่จะเอาชนะหรือสามารถที่จะก้าวกระโดดพัฒนาการอยู่รอดได้
อืม
บางคณะ60ปี70ปีนะครับสามารถที่จะพัฒนาศักยภาพแล้วก็ เป็นที่ครองใจของบรรดาแฟนๆแล้วก็สร้างรายได้ดังที่ น้องได้กล่าวเมื่อสักครู่นะครับมีรายได้มหาศาลนะครับแล้วก็ก่อให้เกิดแรงงานสร้างสรรค์ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ จำนวนมากเลยนะคะบนโจทย์ที่เราคุยกันเดี๋ยววันนี้คงจะภาพหลักๆคืออยากถามทั้งสองท่านว่ามีอะไรที่จำเป็นต้องทำในชั่วโมงนี้อาจจะต้องรอไม่ได้อะค่ะเพราะว่าคนต้องกินต้องใช้นะคะ
ถูกต้องครับ อืม ใช่ครับ
อุตสาหกรรมมันก็ไปได้ด้วยตัวเองและอะไรที่จะหนุนเสริมได้บ้างก่อนหน้านี้รายการของเรารวมถึงฟังเสียงประเทศไทยแล้วก็รายการหลายรายการของไทย PBS เราเปิดพื้นที่จัดวงเสวนามีหลายคำเลยค่ะจากผู้คนในแต่ละพื้นที่สะท้อนออกมาโจทย์ต่อไปของแรงงานสร้างสรรค์ลองดูกันหน่อยนะคะบางท่านเนี่ยสะท้อนถึงเรื่องสวัสดิการคุยกันถึงเรื่องกองทุนคุยถึงการผลักดันของรัฐบาลอุ๊ยอันนี้น่าสนใจแปลว่าตอนนี้ยังดันไม่พอเหรอ
ที่จริงก็ พยายามที่จะมองว่าเขาดันอย่างเต็มที่นะครับแต่สิ่งหนึ่งก็คือเราคิดว่าเขาทำได้มากกว่านี้แล้วก็เขาทำได้ในมุมที่มันอาจจะพลิกสิ่งที่มันเป็นมาได้เลยถ้าเขา
ค่ะ อืม ค่ะ
มากกว่านี้
ในฐานะที่ซันกรีดเลือดมาน้องน่าจะเป็นคนที่แบบสู้มาอย่างต่อเนื่องจนมาตั้งวงทำอะไรได้โด่งดัง
ครับ
อะไรที่อยากให้หนุนที่สุด
ผมคิดว่าพื้นที่กับ เรื่องราวของชีพรอดเนี่ยแหละครับหมายถึงว่า รายได้ที่ควรจะมีของกลุ่ม
อืม
นักสร้างสรรค์หรือถ้าผมสโคปลงมาเล็กกว่านั้นก็คือกลุ่มนักดนตรี
ค่ะ
คือเราต้องชัดเจนว่าอย่างส่วนตัวซันเนี่ยซันมองว่าเราคือนักดนตรีก็ต้องแยกหยิบย่อยออกจากว่านักดนตรีประกอบกับอะไรอะไรอีกเราเป็นเรียวนักดนตรีอย่างเงี้ย เราจะมีรายได้จากการแสดงงานของเราจากพื้นที่ไหนบ้างหรือสิ่งหนึ่งก็คือ
ค่ะ
จุดยืนที่เรายืนอยู่เนี่ยมันสามารถต่อรองในสิ่งที่เรายืนอยู่กับประเทศนี้ได้มุมไหนบ้าง
อืม
คือมันเหมือนบางครั้งเราเหมือนเราเป็นฝุ่น ในอากาศของประเทศนี้เราไม่ได้เป็นที่ดินผืนใหญ่หรือเราไม่ได้เป็นสวนดอกไม้ของประเทศนี้แต่เราเป็นแค่ฝุ่นหนึ่งที่เรารู้สึกว่า
อืม
ภาษาบ้านเฮาว่าโดนๆเทือจังมีผู้เว้าฮอด
อ๋อนานๆที
นานๆครั้งถึงมีคนพูดถึง
ค่ะ อืม สิ่งที่คิดว่าสมมุติจะต้องมีอะไร support เพื่อให้เราสามารถยืนอยู่ได้ต่อรองได้หรือมีคุณภาพชีวิตมีสวัสดิการที่ดีขึ้นยกตัวอย่างแบบรูปธรรมสักอันหนึ่ง
แน่นอน ผมคิดว่าเรื่องรายได้ฮะ เรื่องรายได้ของนักดนตรีเนี่ยถ้าใครมีวินัย
อืม
ใครมีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องผมอยากจะให้ว่านี่คือสิ่งที่รัฐบาลมองว่าเขาคือทรัพย์สมบัติของชาติเขาควรจะมี เงิน support เลยเรื่องการสร้างงานก็ได้หรือเรื่องของแค่คุณแสดงงานในสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นงานที่ดีเป็นงานที่มีประโยชน์ต่อประเทศชาติประโยชน์ต่อสังคมคุณให้ตังค์เขาเพื่อที่จะทำงานชิ้นนี้เลย
อ๋อ อ๋อ
คือหมายความว่าถ้าเราแทนตัวว่าเราเป็นแรงงานเราทำงานเราควรจะได้
ค่ะ
ผมไม่ได้บอกว่าถ้าผมอยู่เฉยๆแล้วนักดนตรีทุกคนควรจะได้ตังค์นะแต่นักดนตรีทุกคนก็ต้องทำงานออกมาเดือนละชิ้น2ชิ้น3ชิ้นเพื่ออะไร
อืม อืม
เปลี่ยนมุมมองของคนในสังคมได้อย่างไรเปลี่ยนมุมมองของภาพลักษณ์นักดนตรีด้วยกันได้ยังไงแล้วก็สร้างงานดีๆเพื่อที่จะไปสู่ระดับโลกได้ยังไง
อืม
รัฐบาลควรจะสนับสนุนคนกลุ่มนี้และก็อีกหลายๆกลุ่มครับ
ให้เราเป็นจุดสนใจจริงๆไม่ใช่นานๆพูดถึงที
ใช่ใช่ ใช่
อาจารย์คะในมุมอาจารย์มหาวิทยาลัยกลไกของมหาวิทยาลัยเองเนี่ยอาจารย์คิดว่าตอนนี้มันภาพหน้าตาเป็นแบบไหนมันจะเข้ามาช่วย
ครับผม
support รัฐบาลยังไง
จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของมหาวิทยาลัยเองนะครับผมคิดว่าเกือบทุกมหาวิทยาลัยกำลังให้ความสนใจนะครับแล้วก็หลายๆมหาวิทยาลัยเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ย
อืม ค่ะ
นะครับให้ความสนใจในเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์มาอย่างต่อเนื่องนะครับเราก็ถือว่าเป็นขุมปัญญาของอีสานนะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ บอกตัวเองว่าเราเป็นขุมปัญญาเป็นสถานที่ที่ถ้าจะอยากจะรู้เรื่องอีสานต้องมาที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับฉะนั้นเนี่ยในยุคที่เรามีกระแสเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยนะครับฉะนั้นมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็เลยเล่นเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหมอลำเรื่องภาพยนตร์นะครับเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์อื่นที่มันมาจากเขาเรียกว่าภูมิปัญญาหรือรากเหง้าของอีสานเนี่ยที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากมี
อืม ค่ะ
festival ที่โด่งดังนะครับในประเทศไทยก็คือเรื่องของสีฐาน
อืม
festival
ค่ะ
นะครับมีเรื่องของการเปิดหลักสูตรการสอนนะครับมีคณะที่สอนทางด้านหมอลำสอนทางด้านศิลปะการแสดงพื้นเมืองครับที่มีชื่อเสียงนะครับผลิตนักแสดงหรือว่าศิลปินเนี่ยออกไปมากมายนะครับ
อาจารย์กำลังจะบอกว่ารัฐบาลไม่ต้องเริ่มใหม่หรอกมีหลายมหาวิทยาลัยอย่างเช่นมขเนี่ยทำอยู่ละ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับแล้วก็หน่วยงานที่รัฐบาลกำลังจะตั้งขึ้น
อืม
ให้เป็นรูปธรรมเพื่อ support เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย
ทักก้า
THACCA เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรทำ independent ไม่ควรทำแบบอิสระ
อืม
THACCA ควรจับมือกับมหาวิทยาลัย
ค่ะ
เอาหลักสูตรหรือประเด็นที่ THACCA อยากจะโฟกัสเนี่ยไปเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัย
อืม
แล้วผลิต บุคลากรเหล่านั้นเนี่ยออกไปสู่ตลาด ซึ่งมันจะเกิด ecosystem ที่มันมีความเชื่อมโยงกัน มี supply chain มี value chain ที่ชัดเจนนะครับไม่ได้เป็นการตั้งขึ้นมาเพื่อสนองนโยบายรัฐบาลแต่เพียงอย่างเดียว แต่นี่คือความยั่งยืนของการตั้ง THACCA ขึ้นมา
อ่า
รัฐบาลนี้ในอนาคตจะอยู่ต่อหรือรัฐบาลไหนๆจะมาอยู่ต่อเนื่องไป อันนี้จะต้องเป็นสิ่งที่ประเทศไทยต้องเดินต่อภายใต้แพลตฟอร์มนี้
ทักก้าก็จะยังอยู่
ถูกต้องครับเรามหาวิทยาลัยเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นสถาบันที่สามารถที่จะคงทนที่จะสามารถรักษานโยบายสาธารณะไว้ให้ยืนยาวที่สุด
ค่ะ ล้มยากใช่ไหมอาจารย์
มหาวิทยาลัยไม่เคยล้มใช่ไหมฮะสามารถที่จะต่อเนื่องได้นี้เป็นต้นครับ
เออ ค่ะค่ะอีกโจทย์หนึ่งที่เราคุยกันนอกเหนือจากภาพในการดันในการหนุนถ้าเราเจาะจงไปที่ตัวแรงงานคงต้องถามซันเมื่อสักครู่คำใหญ่ๆที่คนชอบคุยกันก็คือเรื่องสวัสดิการแรงงานจริงๆแรงงานสร้างสรรค์ก็วันนี้เป็นแรงงานนอกระบบ
ครับ อันนี้ในส่วนตัวผมนะผมมองว่าถ้าเราทำงานแต่ละชิ้นออกมาเราควรจะมี
อืม
ตัวเคลื่อนงานก็คือเงิน
อืม
ก็คือกำลังทรัพย์ที่ทางรัฐบาลน่าจะมอบให้เราได้ในทุกๆอย่างอีกมุมหนึ่งก็คือว่าพื้นที่ในการแสดงงานเฉพาะกลุ่ม หรือว่าหลายๆกลุ่มที่โดน จัดขึ้นโดยภาครัฐ
ค่ะ
หมายความว่าในทุกพื้นที่ควรจะมีที่แสดงงานสำหรับกลุ่มศิลปินหลายๆแขนง
อืม
หลายๆมุมคิดเพื่อที่จะให้กลุ่มศิลปินเหล่านี้ก็มีเวทีแสดงคือตอนนี้มันเอาเราคิดว่ามันเป็นตลาดที่มันมีอยู่แล้วก็เราก็ลงไปเล่นกับตลาดที่มีอยู่แต่ผมว่าอีกสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลทำได้ก็คือการสร้างตลาดที่มันสามารถเอื้อต่อกลุ่มต่างๆที่เสมอภาคกัน หมายความว่าผมกำลังว่าถ้าเราจะทำซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นสิ่งที่ดีงามนั้นรัฐบาลควรจะมองในสิ่งที่ พัฒนาในจุดที่เรามีอยู่ไปด้วย
อืม
ไม่ใช่ว่าตัวไหนดังแล้วเราก็ไปหยิบว่าอันนี้คือซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์แน่นอนอันนั้นก็ผมคงเห็นด้วยเป็นบางส่วนแต่ผมคิดว่าทุกๆส่วนสำคัญที่สุดเพราะเราไม่ควรที่จะทิ้งใครบางคนให้หล่นหายจากสังคมนี้
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะทีนี้พอเรามองยาวๆใหญ่ๆในอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์อย่างเช่นหมอลำก็ได้ค่ะอาจารย์คะ
ครับผม
เขามีคนเยอะมากมีแรงงานอยู่หลายประเภทอาจารย์มองเรื่องสวัสดิการแรงงานยังไง
คือในระยะที่ผ่านมาเนี่ย ในวงของหมอลำเองหรือในสมาคมของหมอลำเองเนี่ยมีการคุยกันเรื่องนี้แล้วก็หลายๆวงก็เริ่มที่จะมีการทำเรื่องนี้มีการเก็บเงินสะสมนะเป็นเงินออมสะสมหลังจากที่เขาเรียกว่าหมด passion แล้วหรือต้องการอยากไปทำอย่างอื่นหรือต้องการอยากจะย้ายวงหรือจะพักผ่อนอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะมีเงินออมตรงนี้ ไปเลี้ยงชีพในระยะเวลาสั้นๆหรือระหว่างการหางานได้แต่อันนี้มันยังไม่ใช่ระบบที่เป็นระบบที่ชัดเจนก็มีการคุยกันว่าเอ๊ะ
ค่ะ
เกษตรกรชาวนาชาวสวน ฝนแล้งน้ำท่วมก็ยังมีเงินชดเชยมีกองทุนชดเชยนะครับฉะนั้นในมุมของศิลปินสร้างสรรค์ถ้าจะเขาเรียกว่าเป็นการกระตุ้นหรือเป็นการสร้าง
ค่ะ อ๋อ
incentive แล้วกันนะครับว่าการที่เขาได้เข้ามาเป็นผู้ที่สร้างสรรค์ความสวยงามความสนุกสนานหรือมาสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยเนี่ยเขาก็ควรจะมีส่วนในการได้รับประโยชน์
ค่ะ
ใดๆนะครับก็เหมือนกับซันบอกก็คือว่าไม่ใช่จะมางอมืองอเท้าหรือไม่ได้ทำงานเราจะได้ประโยชน์จากกองทุนหรือโครงสร้างใดๆที่รัฐจะจัดให้
อืม
แต่อย่างน้อยเป็นเครื่องการันตีให้เห็นถึงว่าเมื่อเดินเข้ามาทำงานใน ใน ecosystem นี้เดินเข้ามาทำงานในแวดวงเนี้ยเขาเป็นตัวการันตีให้เห็นว่านี่คือ
ค่ะ
job security นี่คือความมั่นคงของการทำงานของเขาเมื่อเขาตกงานเมื่อเขาป่วยหรือใดๆเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งเขาต้องการอยากจะสร้างสรรค์ผลงานใหม่เนี่ยอย่างน้อยกองทุนหรือโครงสร้างที่รัฐจะดีไซน์ออกมาเนี่ยมันควรจะมีช่องทางให้เขาสามารถที่จะมีทรัพยากรได้
อืม คุยกันไปถึงขนาดว่ากองทุนที่ว่าควรแยกเป็นสาขาอาชีพเลยไหมหรือว่าเป็นรวมๆในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์
ครับผม สังเกตไหมครับว่าเกษตรกรยังมีธกสถูกต้องไหม
แยกออกมาแยกออกมาเลย
ธกสเนี่ยสนับสนุนเรื่องของเกษตรกรโดยเฉพาะปุ๋ยเอ่ย
ครับ
การทำนาการทำสวน ถ้ามีเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยทำไมจะไม่สามารถที่จะมีสถาบันการเงินหรืออาจจะเป็นสถาบันการเงินที่มีอยู่แล้วก็ได้แต่อย่างน้อยมีลักษณะเป็นของกองทุนหรือมีช่องทางให้เขาสามารถเข้าถึงแหล่งทรัพยากรเหล่านี้ได้
อืมอืม
ในมุมในมิติต่างๆนะครับแน่นอนเขาไม่ได้เริ่มต้นจากมีเงินหลายหลายร้อยหลายพันล้านเนาะหลายคนก็เริ่มต้นจากศูนย์หลายคนก็เริ่มต้นจาก
ค่ะ
passion แต่อย่างน้อยรัฐบาลมีเขาเรียกว่ามี funding
อืม
แบบพื้นฐานให้เขานะครับไปก่อตัวไปสร้างตัวได้
อืม
อย่างนี้เป็นต้นอันนี้ผมก็ว่าเป็นช่องทางแรกหลังจากนั้นในส่วนของแรงงานเนี่ยนะครับณตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะมีการพูดคุยกันแต่เพียงแต่ว่าตัวของรัฐบาลเองเนี่ยอาจจะต้องกลับมามองตรงนี้ให้ชัดเจนว่าถ้าเกิดว่ามี
ค่ะ
THACCA ขึ้นมามีกฎหมายตรงนี้ชัดเจนเนี่ยการคุ้มครองแรงงานนะต่อไปนี้มันต้องมีระบบมากขึ้น
อืม
ชั่วโมงการทำงานนะครับการเจ็บป่วยสวัสดิการต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับฉะนั้น ecosystem ตรงนี้จะต้องเกิดเพื่อให้เขามีความมั่นใจว่าเมื่อเขาจะผลิตงานที่ดีออกไปต่อสังคมโลกเนี่ยหรือสังคมประเทศไทยสร้างเศรษฐกิจเนี่ยเขาได้รับการคุ้มครอง
ใช่ชีวิตเขาจะดีด้วย
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่แค่เศรษฐกิจประเทศ GDP พุ่งนะ
ถูกต้องครับ
สุดท้ายให้ซันฝากในฐานะวันนี้คนที่สู้ในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์อนาคตซันอยากเห็นอะไร
แวดวงนะครับ ในวันที่เรา ไม่มีอะไรเลย เราก็ยังมีพลังสร้างสรรค์ได้ประมาณนี้ และเราก็เชื่อว่าถ้ายิ่งมีคนสนับสนุนเรา หรือว่ามองเห็นว่าสิ่งที่เราจะทำอะไรนั้น มันต่อยอดอย่างไรได้บ้าง เราน่าจะมีพลังที่มันบวก2บวก3ขึ้นไป เมื่อเรามีพลังบวก2บวก3ขึ้นไป ข้อดีมันก็ไม่ใช่แค่คนที่ทำงาน มันก็คือประเทศนี้
ค่ะ
มันก็คือเรื่องราวของพศนี้ที่เราจะขีดเขียนไปด้วยกันว่า นี่คือยุคหนึ่งที่เรากำลังพัฒนา หรือต่อยอดเรื่องราวสิ่งที่ดีงามนั้นให้ก้าวกระโดดไปสู่ มุมต่างๆของโลกใบนี้ ผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งคือนักสร้างสรรค์อย่างพวกเรานั้นนะไม่หมดไฟ
อืม
แต่เราก็ต้องการคนที่มาเติมไฟให้เราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะขอคนจริงใจมาเติมไฟให้เรา
ใช่
<laughs> วันนี้ขอบพระคุณทั้งซันนะคะแล้วก็ขอบพระคุณอาจารย์ด้วยค่ะเดินทางมาจากอีสานแต่ละคนคิวแน่นมากแต่ว่าวันนี้ให้เกียรติมาคุยในรายการนะคะอย่างไรก็ตามเรื่องแรงงานสร้างสรรค์เรื่องซอฟต์พาวเวอร์เป็นโจทย์หนึ่งที่ไทย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
PBS เกาะติดนะคะและจริงๆยังมีอีกหลายเรื่องจากท้องถิ่นที่ถูกสื่อสารเข้ามาค่ะดังนั้น Local Thai PBS เราภูมิใจนำเสนอวารสารสาธารณะเพื่อท้องถิ่นร่วมสมัยหรือว่า Local Public Journal นะคะคัดเลือกเรื่องราวท้องถิ่นมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมแล้วสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะสามารถเข้าไปร่วมอ่านแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันได้ฉบับนี้ฉบับที่2แล้ววันนี้หมดเวลาแล้วค่ะลาไปเลยพร้อมทั้งสองท่านนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ